สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Vlog Trade กับช่อง Longtrade นะครับ ทุนเริ่มต้นของเราวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 140.01 เหรียญนะครับ ขนาดไม้จะอยู่ที่ 7 เหรียญ นะครับ เดี๋ยวผลการเทรดจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โอเค วันนี้เป็นวันที่ 21 นะครับ วันเสาร์นะ OTC นะครับ ผมมาเทรด 7.01 เหรียญนะ ผมมาเทรดตอนช่วงตี 3:30นะ เพราะว่า ผมติดธุระ ช่วงนี้ผมติดธุระบ่อยขาดเทรดมา 2 วันและไม่ได้ลงคลิปด้วย เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลการเทรดจะเป็นยังไง นะครับ ตรงนี้มีแนวต้านนะ สวยอยู่ จะต้องรอยืนยันทีหนึ่งนะ ตรงนี้ ยังไม่หลุดแนวต้านนี้นะครับสำหรับ EJ นะ มี4คู่ให้เทรดก็เทรด4คู่ก่อน โอเค ตรงนี้ผมยังมองไม่ออกข้ามไปก่อน EG นี่ลงมาถึงรับนี้แล้วนะครับ สำหรับ AC นะ มาถึงรับล่างสุดแล้ว ผมว่าขึ้นต่อได้ ผมกดเลย ตรงนี้ผมไม่ได้รอ ยืนยันนะ ผมมองถึง ตรงนี้นะครับ เขาขึ้นไปไม่ได้สนใจ แนวรับนี้เลยนะครับ แสดงว่าเขามีแรงที่จะขึ้นต่อ สำหรับแท่งนี้นะ ก็เลยกดเข้าไม่ได้รอเขาลงมายืนยันแนวก่อน นะครับ แต่ถ้าติดก็อาจจะติดแนวนี้โดนดันราคาลงมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไหวไหมโดนดันลงมาแล้ว แต่เขากลับตัวมันขาขึ้นก็น่าจะมีแรงซื้อ อยู่ นะครับ รอดไป หมายแรกนะชนะไปนะครับ โอเค ไปต่อ นี่ยืนยันแนวแล้ว ถ้าลงมาอีก Reject สวยนะ กดซ้ำไปนะ อันนี้ยืนยันแนวนะครับ ที่จะขึ้นต่อนะ ครับกลับตัวนะ ดูซิว่าเราจะจบงานวันนี้ได้ไหม คู่เดียวเลย <laughs> คู่เดียวน่าจะจบ2งาน จบ2ไม้2งานอะไร2ไม้สำหรับวันนี้นะ ชนะไหม โอเคชนะนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับก็ เริ่มจากไม้แรกก่อนนะไม้แรกก็ตรงนี้ครับวิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์ทะลุลงมาแล้วติดแนวรับแนวนี้นะครับ แล้วกราฟกลับตัวขึ้นไป แต่อันเนี้ยกราฟไม่ได้สนใจแนวรับตรงนี้เลยผมก็เลยเห็นลงมา reject ไม้แรกผมก็เลยกดขึ้นตามไปเสร็จแล้วคราวนี้เขาปิดต่ำนะแต่ว่ามียืนยันแนวพอกราฟกลับลงมาอีกที ผมก็กด พอมี reject ผมก็กดขึ้นนะครับ เป็นการยืนยันแนวไม้นี้นะแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ก็จบงาน2ไม้ติดในเวลา กี่นาทีไม่ถึง5นาทีมั้ง <laughs> 6.03 บวก 6.03 เป็นเท่าไหร่เอ่ย 12.06 นะ ก็ เดี๋ยวมาคำนวณกัน ก็เป็น 12.06 ใช่ไหม บวก 140.01 เป็น 152.07 วันนี้วันที่ 21 เป็น 152.07 นะครับ ขนาดไม้ เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ดีกว่านะ ผมเทรดคืนเลยนะเทรดคืน2วันที่ไม่ได้เทรดนะเพราะผมเหลือเวลาอีกแค่ ไม่ถึง10วันแล้วที่จะทำกำไรนะ ขนาดไม้7เหรียญใส่ 7.01 ซะด้วยใช่ไหม ใช่ <laughs> 7.01 หน่วยออเดอร์2ชนะ2แพ้0เสมอ0นะครับ win win นะเดี๋ยวเราไปต่อไม้ที่ เซตที่2เรียกว่าเซตที่2แล้วกันนะ เนื่องจากผมไม่ได้เทรดมา2วันนะ ก็จะเทรดทั้งหมด3เซตนะครับจนถึงวันปัจจุบันก็คือวันที่21นะ โอเค ขนาดไม้จะอยู่ที่ 7.06 7.60 นะครับไปต่อกัน 7.60 นะครับ ตรงนี้กลับตัวสวย อันนี้เทรนกำลังลงนะ อันตราย อันนี้ผมว่าเขาน่าจะติดแนวนี้แล้วแหละ แนวต้านแนวนี้ดันกราฟลงมา อันนี้เสี่ยงนะครับ ถ้าจะเข้า เพราะว่าแกปกระโดดสูง แต่ว่ายังไม่พ้น แนวเดิมเลย อาจจะเสี่ยงที่ถูกดันราคาลงมาปิดแพ้ใต้แนวได้นะ ถ้าได้ตรงเส้นกิจอะ <laughs> อย่างที่บอกครับ เขาทำไฮต่ำลง ผมไม่ชัวร์ น้อยที่สุดคือปลายไส้ มากที่สุดคือเส้นกิจ ถ้าหลุดแล้วก็ ว่ากันครับ <laughs> อ่ะ ถึงไหม ไป ตรงนี้แหละ แถวแถวปลายไส้นะ เป็นแก๊ปกระโดดขึ้นนะ บ่งบอกว่ามีแรงซื้อเข้านะครับ แต่ว่าไฮต่ำลงก็เป็นความเสี่ยง อาจจะต้องดูกันว่า ไหวไม่ไหว ความเสี่ยงอีกความเสี่ยงคือเขาทดสอบเยอะและหลายทีแล้ว อาจจะทะลุได้ เหมือนพื้นบ้านถ้ามีคนมากระโดดกระโดดก็ทะลุนะ อ่ะ อันนี้บอกครับเส้นกิจปลอดภัยสุด <laughs> ถ้าเส้นกิจก็ยังชนะอยู่ขีดหนึ่งนะ อันนี้แพ้ไป ไม่เป็นไร เทรนมันเป็นขาลงนะครับ ก็เสี่ยง หลุดอันนี้ไปแล้ว ขึ้นต่อแน่ๆ โอ้โห แล้วมีเส้นกิจตรงนี้ด้วย สวย ถ้าเก็บไส้ก็คือตรงนี้นะ ออเดอร์เมื่อกี้จริงๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ควรกดลงนะ แต่ว่า ผมรับความเสี่ยงได้นะที่ว่ากราฟอาจจะปิดสูงกว่า เพราะว่าเขาเป็นแกปกระโดดขึ้นด้วย ก็เลยกดเข้าออเดอร์ไป นี้อยู่ที่แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับ ว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วขึ้นสวยด้วย อันนี้พี่เอกลับตัวนะ เปิดมาไม่เห็นตอนเขาลงมา ตรงนี้มีเส้นกิจ ลงมาข้างล่างอีกทีไหม อ่ะผมเข้าเลยแล้วกัน ผมตีแนวนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีเส้นฟ้าให้ ตรงนี้นะครับ แนวเส้นกิจกับแนวนี้นะ ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับนะครับผม แล้วอันนี้เป็นชุด PA กลับตัวนะ อันนี้กราฟเปิดบนแนวนะ บ่งบอกว่ามีแรงซื้อเข้านะ ลงมาผมก็กดเข้าออเดอร์ไปเลย ไม่ได้รอ reject นะ เพราะว่าเวลามันจะหมดไม่มี reject ขึ้นต่อนะครับ ชนะไปก็เป็นแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะ แต่ตรงนี้ไม่เข้าแล้วนะ ตรงนี้เสี่ยงนะครับ เทนลงสุดเทนพอดีกลับตัวนะครับ อ้าว อ๋อ EU ปิดไปแล้ว ตลาดปิด โอเค ตอนนี้เหลือ3คู่ใช่ไหม อ้าว มีนี่ แล้วทำไมมันเป็น25ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันจบ25 binary ถูกแล้วนี่ จบตี 4:30แปลกมากเลยตลาดปิดเหรอ อ้าว เทรดไม่ได้แล้วคราวนี้ปิดเลย ใช่ไหม อ้าว ปิดเลย ปิดทุกตลาด <laughs> โอเค โอเค ปิดทุกตลาดนะ น่าจะเพราะว่าไปเป็นวันเสาร์อาทิตย์ตอนตี 4พอดีแหละมั้งครับ ก็เลยปิดทุกตลาดเลยตอนนี้ไม่มีให้เทรดเลยนะ ทั้ง binary ทั้งดิจิตอลเลยนะ โอเค <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็วันนี้เดี๋ยวได้จบงานแค่เท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมว่างตอนช่วงกลางวันถ้าไม่ติดธุระอะไรนะ ผมอาจจะกลับมาเทรดกราฟ OTC ช่วงกลางวันนะ ก็อันนี้ 7.60 ลบ 6.54 นะ ลบ 7.60 บวก 6.54 อ่ะ 1.06 ลบ 1.06 ก็ 152.07 บวก 152.07 อ่ะ 100 เป็น 151.01 .01 นะ แล้วก็ขนาดไม้อยู่ที่ 7.6 เหรียญนะ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า 7.6 โอเค ก็จำนวนออเดอร์ 2 ชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 0 นะ ก็เป็น loss win อันนี้เดี๋ยวอาจจะมาเทรดต่อ ตลาดปิดนะ พิมพ์ว่าตลาดปิด ปิด เดี๋ยวกลับมาเทรดต่อกราฟบ่าย ถ้าไม่ติดธุระนะครับ อาจจะกลับมาเทรดต่อนะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะฮะ ก็เมื่อเช้าเราเทรดไป1ไม้1ไม้นะ ยังเป็นชนะ1แพ้1อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลการเทรดจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสำหรับ เซตที่2นะ เทรดย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดคู่เงินกันก่อน 7.6 นะ ขนาดไม้ EJ EG เปิดมา4คู่นะครับสำหรับวันที่ 21 วันเสาร์ OTC นะอ่ะ มี2อ๋อมีคู่เดียว มีคู่นี้นะ EG เขาย่อลงมาเขาอาจจะไปต่อนะต้องได้ราคาสูงนิดนึง แถวปลายไส้เลย ขอปลายไส้ไม่ก็สุดแนว มีรีเจ็คนะตรงปลายไส้ครับผมกด โอ้เอาละ น่าจะล่วงแฮะ อย่างที่บอกนะครับเขาย่อเพื่อที่จะไปต่อนะ ยาวเลยคราวนี้ สุดแนวก็ไม่รอดนะ โอเค แพ้ไปนะครับ ก็เป็น 2-1 แพ้2ชนะ1นะ อ่ะอาจจะไปต่อได้นะ ตามเทรนด์ ผมว่า กรอบพักตัวนี้สวยนะ แล้วทะลุกรอบพักตัว อาจจะขึ้นนะ กดลงยังมีความเสี่ยงอยู่เทรนก็ยังเป็น เทรนย่อยนะเป็นขาขึ้น ไป ผมเข้าแท่งนี้ตามแรงนะครับไม่ได้รอยืนยันแนวนะ นี้ผมเห็นว่าแรงขายมาเยอะนะแล้วก็ ตรงนี้ มีเส้นกิจนะครับแล้วก็กราฟไม่ได้สนใจนะ เขาทำไฮ ที่แนวย่อยต่ำลงโลต่ำลงเรื่อยๆนะอันนี้ขึ้นไปถึงแนวผมก็กดเลย ความเสี่ยงคือตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแต่แรงขายมา ที่แนวย่อยผมก็เลยเข้าไปชนะไปนะครับ อธิบายอีกรอบ เทรนกำลังยกตัวขึ้นนะก็เหมือนจะกลับตัวตรงนี้ แต่ตรงนี้หลุดแนวรับมานะผมไม่ได้รอยืนยันแนวกดเข้าไปเลยเพราะว่าเห็นว่า ไส้ต่ำลงฐานต่ำลงนะไฮต่ำฐานต่ำก็กดเข้า แท่งต่อไปเสี่ยงนะครับเพราะเสี่ยงที่เขาจะย่อแค่นี้แล้วก็ขึ้นต่อยาวๆนะ โอเคก็เป็น ชนะ2แพ้2เดี๋ยวอีกไม้หนึ่งก็จะจบเซตที่3นะ แนวซ้อนเยอะมาก อันนี้เก็บไส้ลงมาข้างล่างเลย มีเส้นกิจตรงนี้ ยืนยันแนวสวยนะ ขึ้นไปอีกได้ไหม เอาละผมว่าผมได้ราคาดีที่สุดแล้วตรงนี้ ความเสี่ยง ตอนนี้ก็คือ เขาทำไฮสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าผมเห็นตรงแนวย่อยนี้ ไส้เขาต่ำลงเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ อ๋อไม่น่ารอดแฮะ เห็นไส้เขาต่ำลงเรื่อยๆผมก็เลยกดนะแท่งนี้เหมือนจะยืนยัน แต่ไม่น่าไหวอ่ะดูทรงละ เขาทำไฮสูงขึ้นในเทรน ที่ใหญ่กว่าเทรนใหญ่กว่าแท่งย่อยๆของผมนะ โอเค แพ้ไปนะครับ 3-2 ก็เป็น 7.60 กับ 5.6.54 นะ ลบ 7.60 คูณ 3 แล้วก็บวก 6.54 1 ครั้ง 2 ครั้งนะ ก็ลบไป 9 เหรียญ โอเคแล้วก็มาบวก 152.07 อ่ะ เหลือ 142 อันนี้นะ 142.35 อ่ะชนะ เดี๋ยวอันนี้ 5 ออเดอร์ ชนะ 2 แพ้ 3 loss win แล้วก็ loss win loss อ่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีก เซตหนึ่งครับเซตสุดท้ายก็คือเซตวันปัจจุบันนะครับวันที่ 21 นะ ขนาดไม้จะถูกปรับ เป็น 142.35 ไม้จะอยู่ 7.12 นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขึ้นไปแท่งเดียวแล้วก็ลงมาเลย เยี่ยมจริงๆ อันนี้แนวใกล้กันนะผมไม่กล้ากดหรอก นี้ก็แนวซ้อน อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเล่นกับแนวไหนนะแนวที่เป็น แนวต้านนี้หรือแนวนี้นะแนวบนสุด อ่ะอันนี้น่าสนใจ กราฟข้าม น่าจะขึ้นต่อได้ ขอลงมา อยากได้ถึงแนวจัง อ่ะมีรีเจ็คนะไม่ถึงแนวก็เอาละ นี่แนวย่อยนะครับ ความเสี่ยงคือเทรนเป็นขาลง ราคาไม่ถึงแนวเทรนเป็นขาลง ไม่มียืนยันแนว เสี่ยงไปหมดเลย กลับตัวได้ อาจจะพลาดที่เข้ารีบไปหน่อยอ่ะ โอเค รีบไปจริงด้วย ผมพลาดเองครับอันนี้ถ้าตีแนวก่อนก็จะเห็นนะครับว่านี่เป็นแนวต้านนะ เขาอาจจะ fake breakout อาจจะวิ่งเป็นกรอบ sideway อันนี้ผมว่ากราฟข้ามแล้ว ไม่กล้านะ ถ้าขึ้นไปถึงแนวก็มีโอกาสครับ อ่ะ ต้องรอเขายืนยันแนวก่อนนะ มีเส้นกิดด้วยเหรอ โหลงยาวๆลงมาถึงแนวล่างสุดเลย อ่ะยืนยันแนวสวยนะ ไม่สนใจเส้นจิตด้วยแต่ไม่ลงมา เปิดใต้นะ ลงมาหน่อยไหม อ่ะไป โอ้โห เอาอีกแล้ว ผมว่าผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ หรือผมไม่ได้เก็บไส้นี้ มาดูกันว่ารอดไม่รอดนะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ อาจจะไปเจอแนวย่อยตรงเมื่อกี้นะ รอดไหม โอ้โห จบเสมอด้วย <laughs> น่าจะไปเจอแนวย่อยพวกอันนี้นะครับ พวกแนวพวกเนี้ย ที่ส่งลงเนี่ยแดงกลืนกินแดงกลืนกินอะไรอย่างเงี้ยครับ กลับตัวไหมเนี่ย ผมว่า เทรนตอนนี้เป็นขาขึ้น เอาใหม่ ตีใหม่ จึ๊บ จากแท่งนี้เดี๋ยวอะ เดี๋ยวมาหน่อยอ่ะ นี่อ่ะ ตรงนี้ ทำไฮสูงขึ้นนะ ถ้าลงมาอีกที อ้าว เพิ่งเห็นว่ามีเส้นกิด โอ้ ได้ไหม อ่ะ ไป หวังว่าเส้นกิจจะช่วยดัน โอ้ อ่ะ ไป โอ้ แย่แล้ว ไม่น่ารอดแล้ว กลับตัว กลับตัวแน่เลย โอ้ ผมเบิ้ล เพราะว่าเขา reject ตรงเทรนนะ ผมจะเอาราคาตรง trend line เนี่ย ก็เลยเบิ้ลนะ รอดไม่รอด เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย ใจเย็น ขึ้นไป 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 ขึ้นอีก ขึ้นไป ขึ้นอีก ขึ้นไป โอ้โห วิสุดท้าย มันไม่ได้ราคาตรง trend line นะ โดนวิสุดท้าย เจ็บเลย นี่เจ็บเลย ผมรอราคาตรง trend line นะ ที่เขา reject ครับ มันไม่ได้ตรง trend line นะ โอ้โห อาจจะตีตรง trend line แท่งแดง ถูกแล้วนะ ผมตีถูกแล้ว ตีตรงแท่งเขียวเนี่ย ต้องได้ราคาตรง trend line นะ ถึงจะชนะ โอ้โห เจ็บ เจ็บเลยอันนี้ โอเค แพ้3ชนะ1นะครับ 142อุ้ย 142.35เดี๋ยว127ติดลบหนักเลยคราวนี้ 127.11 โอ้โห เมื่อกี้เราอุตส่าห์ทำบวกมา151แล้วนะ โหติดลบหนักเลยคราวนี้ แพ้3ชนะ1 4ออเดอร์0เป็น บิดเป็น loss win loss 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 win loss loss อ๋อ loss อีกรอบหนึ่ง5ออเดอร์พอดี6ออเดอร์นะเพราะว่ามีเสมอ loss win loss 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 อ๋อผิด อย่างนี้ ตอนช่วง 8:30 ตอนช่วง 9 โมงสิ ถึง 9:40 เจ็บเบยเจ็บเบย เราอุตส่าห์ทำมาเหลือติดลบ 2% แล้วกลับขึ้นมาที่เกือบ 20% อีกแล้วนะติดลบ ไหวไหมเนี่ยเดือนนี้ โอเคไม่เป็นไรครับเดือนนี้แดงยาวๆเลยนะ OTC ด้วย นิดเดียวโอเค ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเปิดบัญชีก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ Daily Vlog Trade นะลงคลิปให้ช่วง1 ทุ่มของทุกวันนะครับผมช่วงนี้อาจจะลงไม่ได้ถี่กันเพราะว่าผมติดธุระนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จบเดือนนี้เราจะ พาพอร์ตไปที่เท่าไหร่นะจะรอดไหมเนี่ย มีแต่แก้พอร์ตแก้พอร์ตตรงนั้นเลยนะยังไม่เป็นบวกเลยนะแก้มาได้แล้วนะวันนี้เดี๋ยว-2ก็กลับมาติดลบอีกแหละ โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้นะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ